ขอต้อนรับสู่ถ้ำเสือครับ
คุณคือผู้หญิงของผม
เป็นหม่อมราชวงศ์หน้าที่ต้องมาก่อนความรัก
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยัง
แหวนวงนี้มีค่ากับผมมาก แหวนช่อชัยพฤกษ์ เป็นแหวนรุ่นของนายเรืออากาศ เพื่อมอบให้กับผู้หญิงที่เขารัก
หม่อมหลวงวินัยลำพา มีอะไรด้อยกว่านางนางเอกเพียงขวัญตรงไหน
เป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปล
世界中で恋せよ Girls 今リンガフランカリンガフランカ鳴り響く鼓動はときめきのサイン。